สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดสินค้ามือสองนะคะ เราจะไปดูรองเท้าให้คุณตามี เขาจะใส่ไปเที่ยวนะคะ นี่เราจะเข้าไปดูสักหน่อยไหมคะร้านนี้
ดูไม่แล้วแต่แม่จะไปดูร้านไหน
เราเดินดูก่อนเนาะ อันนี้ฝั่งนี้
เฮ้ยจะบ่ายแล้วพี่โอเร็ว
ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเป๋ามีเสื้อนะคะ นี่มีหลากหลายนะคะ ใช่ มีเสื้อนะคะ มีเสื้อ มีรองเท้า มีกางเกง มีกระเป๋า ชุดออกกำลังกายก็มีนะคะ คนไม่ได้ออก โอ้โห ดูดูชุดนี้ชุดนี้ ไปใส่เป็นหมอลำซิ่งนะ
ๆไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เครื่องไปดูดิ ไปเลือกดิ จะได้ไม่ต้องเดินไกล
ฉันไม่รู้พี่โอมานี่
นี่แหละไปถามเจ้าของร้านว่ามีไซส์นี้ไหมนี่ไป ให้พี่เขาวัดให้ก็ได้ เราค่อยเลือกโซนทางนี้ ราคาย่อมเยานะคะ ประมาณ200-300ก็ได้ใส่แล้วนะ พี่อ๋องกำลังไปสอบถามอยู่นะคะ นี่นะคะบรรยากาศร้าน แล้วเราก็จะเลือกกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้สินค้าเรียบร้อยนะคะ โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ โอ้โห ได้สีน้ำเงินดำ สีน้ำเงินขาว เท่เลยเนาะ นี่เราก็จะเดินทางกลับออกไปนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อ อาหารหมาแล้วก็ไปร้านอาหารเจนะคะ เข้ากันดีนะ นี่เราก็จะเดินทางกลับกันเลยนะคะ